เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้เจอกันกับผม SmartMonkey นะครับและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับใครกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาครับผมวันนี้เป็นวันพุธนะครับเป็นวันที่มี Raid Hour นะก็จะย้ำทุกรอบแล้วกันนะอย่ารำคาญกันนะครับเผื่อผู้เล่นใหม่มาดูนะก็ Raid Hour คืออะไรครับ Raid Hour คือกิจกรรมวันพุธตอนเย็นนะตอนนี้มันเป็นเอ่อเป็นธรรมเนียมถาวรไปแล้วนะคือทุกวันพุธเย็นเนี่ยจะมีบอสห้ากะโหลกหรือว่าบอสห้าดาวเนี่ยเกิดขึ้นเกือบทุกยิมนะครับผมบอสแต่ละรอบเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มันประจำอยู่ช่วงเอ่อที่มันเกิดตอนนั้นนะครับผมอย่างตอนนี้นะครับผมณสัปดาห์นี้นะวันนี้อัดวันที่สิบสี่นะครับผมก็เจ้าแลนโดรัสนะครับร่างสัตว์สัตว์อวตารสัตว์เทพสัตว์อะไรทุกอย่าง <laughs> ก็เจ้าแลนโดรัสนะครับผมร่างเนี้ยนะจะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะทุกคนเวลาเอ่อสิบโมงนะครับผมอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะวันที่สิบสามนะมาแล้วทุกคนตัวแรกแล้วผมเหมือนเดิมนะฮะผมก็ให้คนอื่นชวนนะฮะตัวนี้ผมยังไม่เคยจับเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นเด็กเดียวกับตัวที่แล้วนะทุกคนใครที่ติด quest ถ่ายรูปเจ้าเนี่ยนะฮะก็เอาตัวนี้ไปถ่ายได้นะผมถึงแม้ว่าจะคนละฟอร์มก็ตามน่าจะเป็นชื่อเดียวกันนะครับเรามาตีกันสักสี่ตัวนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มี shiny นะครับทุกคนก็ไม่ล่าเยอะเหมือนเดิมนะเออผมจะลงทุนล่าหนักๆในตอนที่มี shiny นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมเราล่าหาร้อยหา shiny และยังหา เอ็กซ์ แอล Candy อีกมันคุ้มมากๆทุกคนล่าทีละได้สามต่อแต่ถ้าตอนนี้ผมล่าเลยผมก็จะลุ้นแค่ร้อยกับ เอ็กซ์ แอล Candy ใช่ปะเออมันก็ ไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมนะฮะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่เก่งนะครับผมรู้สึกว่าจะเก่งนะในธาตุดินกับธาตุหินหรือเปล่ารู้สึกว่าจะเก่งธาตุดินนะทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมโอเคครับใกล้แล้วสบายสบายนะโอ้ผมลืมจัดตัวทุกคนตัวนี้แพ้ น้ำแข็งคูณสองเลยนะทุกคนครับถ้าใช้น้ำแข็งนี่คือจะดีมากๆนะฮะเนี่ยมีคนเอาเมกาตัวนั้นมาด้วยนะมนุษย์หิมะนะฮะคือมันจะโคตรดีเลยทุกคนผมลืมจัดตัวครับใช้น้ำแข็งนี่โคตรแจ่มเลยนะครับผมพวกที่แพ้คูณสองส่วนมากจะดูโอลงนะแล้วตอนนี้ยิ่งมีเมกาด้วยก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับผมนะอันนี้ไม่เคยลองนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะลงหรือเปล่านะเดาว่าลงเดาว่าลงอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็อันนี้แจ้งนิดนึงนะครับผมแจ้งผ่านคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับว่า Community Day เดือนเมษายนนะครับผมเจ้าตัวชื่ออะไรนะสไนวี่เหรอนะครับไม่ได้อัดคลิปนะก็ไม่ต้องรอดูคลิปนั้นนะครับผมเพราะว่า <laughs> ผมติดธุระพอดีนะผมมีธุระก่อนแล้ว Community มันลงวันนั้นพอดีนะแล้วไปทำธุระเนี่ยพยายามที่จะอัดแล้วทุกคนเอากล้องไปพร้อมเลยแบตเบิดพร้อมเมมพร้อมนะทุกอย่างพร้อมมาเลยเปิดปับ ไม่เจอที่เล่นเลย <laughs> รอบๆนั้นไม่มีที่เล่นเลยผมก็โอเคนั้นคงอัดไม่ได้นะผมก็โอเคยอมแล้วกันนะผมก็ไม่ได้อัดมานะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมจะไม่ได้ดู community เดือนนี้กันนะครับตอนนี้เขาประกาศกิจกรรมมาแล้วนะครับผมชื่อว่า Friendship Day นะจัดวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะครับผมเดือนนี้นะยี่สิบสี่เมษายนนะจัดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองทุกคนเวลาสั้นมากๆเลยนะครับผมมาดูกันร้อยเท่าไหร่ผมไม่ได้เช็คอีกแล้วร่างนี้เป็นร่างที่เท่ที่สุดเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอลองหน่อยอันนี้คือจับครั้งแรกนะทุกคนสังเกตว่าเมื่อกี้เด็กยังไม่เปิดเลยนะครับผมยังเป็นดำๆเป็นเงาๆอยู่เลยนะเดี๋ยวมาจับไปด้วยกันดูนะดูท่าทางจากไกลอยู่ผมว่าเนี่ย ร้อยมันจะประมาณนี้แหละขอบหนวดมันหรือเปล่าฝั่งนั้นไม่เอาดิไม่โยนนะครับผม ปึ๊บโอ้โห ผมโยนไกลมากเลยทุกคนไม่ได้โยนนาน <laughs> ไม่ได้ตีบอสเลยทุกคนตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับนั่นแหละคือบอสตัวสุดท้ายที่ผมตีนะครับผมขอลองหน่อยนะขอลองหน่อยปั๊บน่าจะประมาณกลางจอโอเค ประมาณกลางจอ ก็ไม่ไกลไม่ยากเท่าไหร่ ก็ยังพอได้แหละเดี๋ยวอ่านแอนิเมชันแป๊บนะแอนิเมชันอยู่ตรงไหน ขอดูหน่อยน่าจะหางเข้าที่อีกแล้วโอเคหาง สังเกตหางมันโอเค เดี๋ยวทำคลิปสอนจับให้ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำหรือเปล่าบ่นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่านะครับผม โอเคพอได้แหละทุกคนโยนแอบไกลนิดนึงนะครับผมแอบโยนยากนิดๆนะ อือฮึ หางโอเคได้แล้วทุกคนสังเกตหางทุกคนหางมันจะสะบัดไปฮะแล้วสะบัดกลับมานะตอนใกล้สะบัดกลับมาเนี่ยทุกคนอ้าวเวรกรรมวงล็อกเดินปะเนี่ย ล็อกใหม่แล้วกันนะได้แล้วผมได้แอนิเมชันแล้วนะครับ ตัวนี้เท่มากอ่ะ อาจจะเพราะมันออกโทนแดงๆด้วยผมก็เลยชอบนะแต่ผมว่าดีไซน์มันเท่เลยนะ มันเหมือนเสือ เหมือนไลโคเลยนะไลโคเปลี่ยนสี <laughs> ไลโคที่แก่แล้วอะไรเงี้ย อืมสวย โยนประมาณกลางจอ โอ้โหทำไมดิ้นจังเลยอ่ะ มันลอยปะเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยทุกคนเอาตัวนี้เป็นมาตรฐานแล้วครับจะได้รู้ว่าเนี่ย ซี พี ประมาณนี้มันดีไม่ดีนะครับผมไม่ติดนะเอาเบอร์รี่ทองเลยดีกว่าทุกคนนะครับมันเหลือโอกาสแค่เจ็ดครั้งเองนะครับผมก็อย่างที่บอกนะทุกคนถ้าสมมติต้องเลือกระหว่างโยน X กับโยน curve นะทุกคนโยน X ดีกว่านะครับผมถ้าใครโยนแบบโค้งไม่ได้ก็โยนตรงๆให้มันเข้า X นะฮะแต่ถ้าโยน X ไม่ได้ก็จะแนะนำให้โยนโค้งแต่เข้าเกตนะครับผมก็ล็อกวงมาใหญ่นิดนึงนะอันนี้วงมันเล็กมากนะทุกคนถ้าใครเล่นใหม่อาจจะโยนยากนิดนึงนะครับก็ไม่แนะนำนะจะจับบอสให้ติดเนี่ยทุกคนอย่าไปหวังวง X อย่างเดียวนะครับผมวงเกตก็พอได้นะทุกคนฮะแต่ว่าเป็นเกตกับ curve นะบอลโค้งนะทุกคนนะถ้าใครไม่ไหว X อย่าฝืนนะทุกคนผมจะย้ำไว้แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวผู้เล่นใหม่หลายๆคนผมสังเกตนะในกลุ่มผมพอมีผู้เล่นใหม่บ้างนะก็แบบทำไมจับบอสไม่ติดเลยครับบอสจับยากจังเลยผมโยนไม่ติดเลยเงี้ยคือถ้าโยน X ไม่ได้ให้โยนเกรดนะให้ลำดับตามนี้ดีกว่า X curve ได้โยน X curve ก่อน ถ้า X curve ไม่ได้เนี่ยให้โยน X ธรรมดาโยนตรงฮะถ้าไม่ได้ก็ไปเหลือวงเกตเลยทุกคนแต่เป็นเกต curve ดีกว่าครับร้อยเท่าไหร่นะ พิมพ์ถามก่อนน่าจะกากกว่าเขาเลยนะ โอ้โห <laughs> โคตรต่ำเลยโอเคฮะเดี๋ยวรอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับมาทุกคนตัวที่สองนะครับผมโอเคถามในกลุ่มมาแล้วนะครับร้อยคือ สองสองสี่หนึ่ง เมื่อกี้ห่างไกลมากเลยทุกคนเกือบจะตามสุดเลยมั้งนะ <laughs> เพราะช่วงนี้โรคภัยมันก็กลับมาระบาดหนักอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ออกไปอัดคลิปหรือเปล่านะผมว่าจำได้เลยนี่มันไทม์ไลน์ทับกับปีที่แล้วเลยทุกคนครับเดือนเมษาประมาณนี้เริ่มแบบระบาดหนักอะไรเงี้ยนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ออกไปถ่ายคลิปที่มอทอหรือเปล่านะทุกคนครับเดี๋ยวขอดูสถานการณ์อีกทีนึงนะทุกคนครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างคุมเข้มกันทุกจังหวัดแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็คงต้องอัดที่บ้านเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมยังไงแต่ว่าถ้าเล่นที่บ้านเนี่ยผมว่ายากครับทุกคนคืออันเนี้ยมันดีกว่ากิจกรรม Community Day นะครับถ้าเราออกไปเล่นน่ะไอเสาเนี่ยอยู่ได้สามชั่วโมงน้ำหอมของเราเองก็อยู่ได้สามชั่วโมงแปลว่าอะไรแปลว่าเราไปนั่งอยู่ใต้เสาใช้ โปเกบอลพลัส <laughs> เปิดสักสามเสาโปเกบอลพลัสกดน้ำหอมอีกอันนึงจับได้มันเลย อี เอ็กซ์ พี อ่ะมาเลยคราวนี้ อี เอ็กซ์ พี รัวๆทุกคนคูณสาม อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับผมโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่โคตร perfect เลยนะโคตรอยากไปเล่นเลยเนี่ยแต่ไม่รู้จะได้ออกไปหรือเปล่านะโอเคมาเมื่อกี้ผมคุยอยู่อย่างที่เห็นนะผมก็เลยไม่ได้ดู ซี พี นะผมนะลุ้นร้อยกันนะครับผม ลุ้นชนี้ไม่ได้ก็ลุ้นร้อยแล้วกันนะ สองหนึ่งแปดสองต้องขึ้นสองสองสี่หนึ่งใช่ไหม เฮ้ยนี่ในกรุ๊ปนี่เอ่อใช้แหจับกันไงฮะเป็นแก๊งล็อกเก็ตหรือเปล่าครับทำไมจับกันไวเลยกันฮะ <laughs> เขาจับได้กันแล้วทุกคนผมใช้นี่เลยแล้วกันนะครับ อืมโอเคเขาขาหน้าลงพร้อมกับหางกลับไปที่เดิมถ้าผมสังเกตไม่ผิดเมื่อกี้นะ จุดสังเกตเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับผม เนี่ยขาหน้าข้างขวาที่เราเห็นเนี่ยปุ๊บปั๊บเห็นไหมกับหางกลับมาพร้อมกันทุกคน สังเกตขาหน้าก็ได้นะครับผมหางก็ได้นะฮะพอกันเลยนะปั๊บพอเขาวางปุ๊บกับโยนมาโอ้โหเบาไปนิดครับ มัวแต่พูดผมขอลองโยนทางซ้ายหน่อยสิ รู้แล้วตัวนี้ไม่ดีโอ้โหบอลค้างทุกคน ไม่ชอบเลยมันหงุดหงิดมากเลยทำไมไม่แก้สักทีวะตีมาเร็วคนรอโอ้โหไปทางนู้นทางนี้ไม่ค่อยอยากโยนเลยเพราะมันไม่ถึง <laughs> มันไม่ค่อยจะเอกอะทางขวาผมไม่ถนัดนะครับไม่ถนัดเลยนะแต่ว่าคนเขารอแล้วมันก็ไม่ดีอะไรผมก็โยนโยนไปแล้วกันนะ โอ้นายนี่อยู่ตรงกลางหน่อยได้ไหม เราก็อยากจะโยน X อะนะ โอ้โหพลาดครับทุกคนบอลมันค้างครับเนี่ยเมื่อกี้วงมันใหญ่ขึ้นเห็นไหมทุกเนี่ยคือวงที่คนปา X ไม่ค่อยได้นะครับผมไปปาวงเกตเลยทุกคนมันโยนง่ายนะครับผมแนะนำมากๆเลยนะโยนเกต curve throw ก็ยังดีกว่าโยนแบบโยนไม่ได้เลยเลยนะ จริงนะ ไม่ยากนะผมว่าโยนง่ายนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแต่ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าผมว่ามันก็ไกลอยู่นะครับไม่ใช่ใกล้อ่ะเออแต่ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผมสังเกตแอนิเมชันก็อันนี้แอนิเมชันอ่านง่ายนะแต่โยนก็ ประมาณนึงอ่ะนะเออบอกพร้อมกันลืม พร้อม ตัวที่สามแล้วโยนเข้าไป ฟาบตัวนี้เพิ่งเกิดแล้วเนี่ย ไข่ช้าไข่ช้านะครับโอเค ผมจะไม่ลืมนะรอบนี้นะเราจัดทีมน้ำแข็งกันเถอะ I C E แล้วเราก็เรียงตาม ซี พี นะครับอันนี้คือย้ำแล้วกันอันนี้ก็จะพูดไปนะครับผมใครที่ดูแล้วก็อย่ารำคาญกันนะฮะผมจะพูดไปเผื่อมีผู้เล่นใหม่มานะเห็นช่วงนี้มีผู้เล่นใหม่เยอะนะครับโอเคถ้าเราหาคำว่า แอด นะครับผมเติม แอด เข้าไปแล้วใส่ธาตุลงไปนะครับคือมอนที่มีท่าน้ำแข็งนะครับผมไม่ใช่ธาตุนะสังเกตว่าไอ้บ้าเนี่ยนะเอเลบูร่างสามเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยมันไม่ใช่ธาตุน้ำแข็งนะทุกคนมันเป็นธาตุสายฟ้านะแต่มันมีท่าโจมตีเป็นน้ำแข็งไงเห็นไหมฮะครับผมเนี่ยทุกตัวพวกนี้เนี่ยซุยคุณก็เป็นน้ำใช่ป่ะแต่มีท่าน้ำแข็งเนี่ยนะครับผม เออเราจะไม่เอาเอเดบูไปนะครับเพราะว่าเอเดบูไม่ work แล้วทุกคนและที่เหลือก็เอา water ไปนี่ทีมนี้แหละนะครับ จัดไปรอบนี้ห้าคนนะครับผมไปเลยนะครับนี่มี boost น้ำแข็งด้วยคือมอนคูณสองนี่จริงๆมันตีง่ายนะทุกคนโอ้โหยิ่งแลกควอนซ่าเลยนะโคตรบากเลยทุกคนโดนน้ำแข็งนี่โอ้โหบางมากๆนะเดี๋ยวหลังจากเจ้าตัวนี้นะผมหลังจากเจ้าแลนโดรัสนะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะมันก็จะมีบอสมานะก็คือไอ้สามตัวนี้นะครับผมสามตัวนี้จะวนมาอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าเป็นร่างไอ้ร่างที่มันกอดอกนะร่างขี่เมฆนะก็นั่นแหละจะกลับมาอีกรอบนึงร่างยักษ์กันเนาะมาพร้อมกันสามตัวเลยก็สุ่มเกิดนะครับผมใครที่ขาด Shiny อยู่นะฮะก็น่าจะได้ตีเพิ่มนะอย่างผมไม่ขาดตัวหนึ่งนะก็จะล่า Shiny เพิ่มนะผมจะเน้นตัวนั้นเป็นหลักเลยนะครับผมก็อยากได้ให้มันครบๆไปนะเวลามารอบหน้าจะได้ไม่ซีเรียสเกินไปนะครับผมนะแต่ร่างนั้นไม่ค่อยเก่งใช่ไหม <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้บอกด้วยนะว่ามาถึงเมื่อไหร่มันอาจจะมาแค่อาทิตย์เดียวหรือเปล่าวะไม่ใช่สิเพราะมันมาก็ยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมพอมายี่สิบเจ็ดแล้วมันจะมาอยู่แค่ถึงสามสิบมันก็คงไม่ใช่ปะมาลุ้นตอนนี้กันสองสองขอสองสองหน่อย สองสองโอ้โหสองหนึ่งเก้าสองนะเกือบแล้วนะฮะเกือบจะถึงสองสองแล้วก็ไม่ถึงนะ <laughs> โอ้โหไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตั้งใจโยนหน่อยสิ เห็นไม่เก่งนี่ปล่อยเบอร์หมดเลยนะผมเนี่ย ไม่ถึงว่ะ มันผมว่าบอลมันค้างตลอดเลยช่วงนี้นะครับเมื่อกี้ตอนจับหมุนตอนแรกอะมันไม่ติดนะทุกคนบอลมันค้างไปนะครับผมจังหวะมันไม่ได้เลยนะฮะคือผมเป็นนะทุกคนผมไม่แน่ใจทุกคนเป็นหรือเปล่าคือมันหงุดหงิดเว้ยมันหงุดหงิดแล้วมันแบบทำให้เกิดอารมณ์ต่อเนื่องว่า ไม่อยากโยนแล้วว่าโยนโยนไปเถอะอะไรเงี้ยอารมณ์เสียทุกคนนะครับ มันจะเป็นอะไรมันก็ไม่รู้เนี่ยฮะ โยนแล้วไม่สนแล้วไม่แน่ เกือบเอ็กแล้วอีกนิดเดียวเอง ลองเบากว่านี้หน่อยสิ <laughs> บอลมันเยอะบอลมันเยอะนะไอตัวนี้ก็เก่งกว่าทุกตัวที่ผมได้มานี่ว่ะมันก็ควรจับได้หรือเปล่านะใช่สิ คือตอนนี้บอสมันทำให้เราอยากจับได้มากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันได้ เอ็กซ์ แอล Candy สามอันน่ะการันตีอ่ะเมื่อก่อนมันได้แค่ลูกอมธรรมดาผมยังไม่ซีเรียสเลยนะจะสังเกตว่าผมเนี่ยใช้อะไรนะสับปะรดบ่อยมากตอนนี้คือแบบโคยไม่เว้ยเราซีเรียสเว้ยเนี่ยมันไม่ดีอ่ะโอ้ย แล้ว weather boost หน่อยไม่ได้ในชลบุรีฮะ <laughs> โอเคตายเกลื่อนเลยธาตุน้ำแข็งตีแรงแต่ตายเกลื่อนเลย โอเคฮะรอตัวสุดท้ายกันสักครู่หนึ่งนะครับผมมาครับตัวสุดท้ายขอดีๆเลยนะขอร้องไม่เอาน้ำแข็งมาแล้วไม่ไหวตายเยอะเหลือเกินนะครับผมยังไม่แตะสองสองเลยทุกคนขอดีๆบ้างได้ไหมเก้าแปดก็ได้ร้อยยังไม่มาเอาเก้าแปดมากันแล้ว <laughs> โอ้แตะสองสองก็ดีใจแล้วทุกคน จะแตะสองสองไหมวันเนี้ย มาหน่อยนะมาดีๆหน่อยนะ ครึ่งหลอดแล้วครับทุกคนเหล็กนี้ไม่ได้ทำให้ตีแรงขึ้นเลยนี่หว่าทำไมเอาเหล็กมาให้เขาใช้ท่าอะไรครับ Stone Edge ใช้ Stone Edge ใส่ผมถ้าเราเอาน้ำแข็งมาจะโดนแรงใช่ไหมมันก็เลยไม่จัดน้ำแข็งมาให้ผมมั้งนะคือผมว่า เอ ไอ จัดให้นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะทุกคนอย่างน้อยเราก็ไม่แพ้ธาตุนะแต่ว่ามันจะตีไม่แรงแต่มันจะยืนใช้ ulti ได้นานอ่ะไม่รู้ว่าอันไหนคุ้มกว่ากันทุกคนคือถ้าเราเอาธาตุที่ชนะมาก็จริงแต่แพ้ทางเนี่ยมันต้องหลบถูกปะถ้าไม่หลบนี่มันจะตายไวมากทุกคนมันจะปล่อย ulti ได้แค่สองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าแบบเนี้ยโหดูดิอึดมากปล่อย ulti ตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ตายสักทีเนี่ย <laughs> นะครับผมสองสองขอสองสองหน่อยสองสอง สองหนึ่งเจ็ดแปด <laughs> โคตรเศร้าโคตรต่ำเลยทุกคนโอ้โหแต่สิบเก้าบอลสอนจับเพลินๆไป โอเคผมสวัสดีก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะและใครที่พอมีกำลังนะฮะอยากจะสนับสนุนช่องเราในการทำช่องไปเรื่อยนะครับผมกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็จะขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะใครจะกดเข้ามา support ช่องเรานะครับและยังไงก็ขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไปแล้วนะ สวัสดี อย่าลืมซื้อสติกเกอร์ไลน์กดเลย <laughs>